ค่ะป๊อปค่ะวันนี้นะคะ พี่จะมาพูดถึงว่านักโทษนะคะ ที่อยู่ในเรือนจำแดนหญิงนะ ที่เขาไม่มีเงินเข้าไปไม่มีญาตินะคะเขามีรับจ้างอะไรกันบ้างคะ หนึ่งเลยค่ะ รับจ้างทำความสะอาดนะ และรับจ้างทำหน้าที่ตามมาตรการนะคะ อย่างจะมีคนจ้างเงี้ย อย่างสมมติยกหม้อข้าวเงี้ยค่ะเขาก็จะจ้างกันนะคะ ขัดถาดนะ ขัดห้องน้ำทำความสะอาดตรงไหนก็ช่างค่ะเขาก็จะมีรับจ้าง ก็ข้อตกลงก็แล้วแต่นะ พี่เคยนะครั้งหนึ่งนะคะ โดนรับจ้าง ขัดถาดทุกคนหนึ่งร้อยใบนะคะ ใบละห้าบาทเลยนะ แต่ว่านะคะ ไม่ได้จ่ายทีเดียวนะคะ ทุกคน ถ้าเรามีตังค์หรือว่ามีขนมนะคะ เราก็สามารถไปจ่ายเป็นค่าแรงได้ค่ะ รับจ้างซักเสื้อผ้านะคะ ดูแลเสื้อผ้านะ ส่วนมากคนที่รับจ้างนะ พวกดูแลเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกที่อยู่กองงานซักรีดค่ะ อันนี้เขาจะมีเวลา ที่จะมารับจ้างซัก เพราะว่าเขาก็ต้องซักของทางเรือนจำอยู่แล้วนะเขาก็จะเอาเวลาอันน้อยนิดของเขานะมารับจ้างอีกทางค่ะ จ้างอยู่เวรยามพับผ้าห่มนะคะ อันนี้นะจะจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ เสื้อผ้าอะไรนี่คือเป็นรายเดือนนะคะ ก็ข้อตกลงกันแบบไหนยังไงนะคะ ก็จะตกลงกันค่ะ จ้างถอนผมงอกนะคะขนคิ้วนะคะขนหนวดนะคะ นี่คือรับจ้างนะ รับจ้างขัดขี้ไคลนะคะ แต่พวกคันนี้ก็คือต้องแอบแอบทำส่วนมากนะคะ ก็จะทำกันในช่วงวันอาทิตย์ค่ะ วันที่เขาปล่อยให้นักโทษรีแลกซ์นะคะ มีรับจ้างจี้ไฝนะคะ หัวละสามสิบบาทเลยนะทุกคน แต่ทำจนกว่าหัวไฝจะหลุดนะ เขาก็จะมีปูนมีอะไรนะคะ แต่พี่บอกว่ามันผิดกฎหมายตรงไหนรู้ไหม เพราะว่าสิ่งที่เขานำมาทำนะคะ มันเป็นของในครัวค่ะ ก็เหมือนกับว่าลักลอบเอาของหลวงออกมาค่ะ มีรับจ้างเขียนรายงานนะคะ เพราะว่านักโทษในเรือนจำนะเข้าไปนะคะ จะต้องได้รับการศึกษาค่ะ ก็จะมีการบ้านนะคะ ของแต่ละชั้นละชั้นนะคะ ก็จะมีพวกรับจ้างเขียนนะ แล้วก็เขียนจดหมายนะคะ ฝั่งแดนชายนะคะ ที่ได้รับจดหมายอันหวานซึ้งของนักโทษหญิงนะคะ บางทีนะคะ นักโทษหญิงคนนั้นก็อาจจะไม่ได้เขียนเองค่ะ อาจจะเป็นการรับจ้างเขียนค่ะ และสิ่งที่รับจ้างนะคะฮอตฮิตที่สุดเลยค่ะ บริการแบบใช้บริการกันมากที่สุดนะทุกคน คือรับจ้างดูดวงค่ะทุกคนนะ ดูดวงว่าตัวเองจะได้ออกเมื่อไหร่จะติดคุกนานไหมญาติจะมาเยี่ยมเมื่อไหร่จะมีตังเข้าบุ๊กไหมนะคะ อันนี้คือ ครั้งละสามสิบบาทนะคะ อย่าเที่ยวไปยื่นมือให้เขาดูสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ แม่นหรือไม่แม่นไม่รู้ค่ะ แต่ครั้งละสามสิบบาทค่ะ ค่าจ้างแต่ละครั้งนะคะ อาจจะเป็นขนมปังปอนนะคะ ปอนหนึ่งนะคะ ปอนหนึ่งข้างในขายสามสิบบาทนะ ก็แล้วแต่นะคะว่าเขาจะให้เราไปกดเป็นของ หรือเป็นขนมหน้าบล็อกอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นการใช้จ่ายกันแบบนี้ค่ะ จะบอกไว้เลยนะคะ อยู่ในนั้นนะคะ ไม่มีคำว่าฟรีค่ะนะ ถ้าเขาทำให้เรานะ ไม่มีคำว่าฟรีแน่นอนนะคะ จะฟรีเฉพาะนะคะ คนที่แบบเป็นเพื่อนกันหรือว่าสนิทกันจริง ๆ ค่ะ ถึงจะทำให้กันฟรีนะ นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นะคะ นักโทษที่ไม่มีเงินไม่มีญาตินะคะ ที่เขาจะต้องทำนะคะ เพื่อไว้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าไม่มีเงินไม่มีญาตินะ ก็ลำบากสุดๆค่ะ ฟังไว้เป็นความรู้นะคะ ไม่สนับสนุนให้ทำความผิดนะจ๊ะ